อ่า จับน้องชาคว่ำแล้วเอาทำยังไงต่อ คว่ำแล้วทำยังไงต่อครับ อ่า ตอนนี้น้องชากำลังจะตะแคง จะตะแคงครับด้วยความพยายาม อ่าเอาเข้าไป เอาเข้าไป อืม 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 ทำยังไงลูก ทำยังไง ลืมแล้วเหรอ เออ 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 อืม แขนต้องงอเยอะๆหน่อย เออ แขนต้องงอเยอะๆ นี่ แขนต้องงอเยอะๆอย่างนี้ ทำยังไงลูก ทำยังไงครับ พยายามแล้ว เดี๋ยวก็ได้ลูก เก่งมาก ชาวินเก่งครับเก่งเก่ง
เก่งน้องชาวินเก่งลูก เก่งมากครับ
ทำเลยครับ ทำเลยครับ อืม เหนื่อยแล้ว เออ คือแขนเขาไม่ได้ไง อ่ะ อย่างนี้ลูก เออ อย่างนี้ อ่ะ อ่ะ ครับไม่เป็นไรครับ
เอ้า เอ้า
ไม่เป็นไรครับ อ่ะ อ่ะ ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วน้องชาเก่งอยู่แล้วค่ะน้องชาวินเก่งอยู่แล้ว
<laughs> ชาวินเก่งอยู่แล้วครับ ทำยังไงครับ เอาหัวไปทางนู้นสิครับ จำได้ไหม จำได้ไหม คุณยายสอน เอาหัวไปทางนี้ นอนลงไปเลยครับ นอนไป นอนไปอย่างนี้ไง เออ นั่นแหละ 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 คุณยายสอนอย่างนี้ แล้วชา น้องชาทำแขนไปอย่างเงี้ย เอาไหล่ไป เอาไหล่ไป อ่า อ่า ได้ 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 ถูกต้อง เอาไหล่ไปลูก เอาไหล่ ไหล่ไปอย่างนี้นะ ครับ ลืมไปแล้วเหรอลูก ลืมไปละ
ลืมลืมครับผม
ลืมละ ครับ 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 เออ เนี่ย เนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ ได้ละ
ได้แล้วน้องชาวินเก่ง
ได้ เก
ชาวินเก่งชาวินเก่งชาวินเก่งจ้าเก่งอือฮึ
่ง เก่งมากเก่งมาก หอบเลย หอบเลย
หอบเลยเหนื่อยเหนื่อยเลย
<laughs> หอบ
ชีวิตอะสองเดือนนี่มันเหนื่อยจัง อือฮึ
<laughs>